Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีนรกก็เลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับซึ่งภายในตอนนี้นะครับหน้าสุ่มเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมจะมีโซงเงคิงนะครับหรืออุซปเนี่ยตอนสวมหน้ากากมาให้สุ่มกันแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นี้เลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็เลยจะลองดูสักหน่อยนะเฮ้ยว่าไอตัวโซงเงคิงเนี่ยหรืออุซปเวอร์ชันนี้นะครับมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร4ดาวนะครับนี่ status เบื้องต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเล่นๆนะครับคือตอนแรกอ่ะผมจะอีโวซาสึเกะเว้ย ก็จะอีโวซาสึเกะแต่รู้สึกเหมือนว่าต้องหาวัตถุดิบอีกนานเลยนะครับก็เลยคลิปนี้จะเอาเป็นอุซปแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามอุซปไปนะว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งก็จะมาพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่ได้มีการลอง test หรือลองเล่นดูเลยนะครับคือสุ่มได้ปุ๊บก็จะมาลองทดสอบกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในInfinity Mode แล้วกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในด่าน Infinity Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด่านนี้ก็ถือว่าเหมาะแก่การรีวิวนะครับโซงเงคิงเลยเดี๋ยวจะวางเดี๋ยวนะผมต้องลองดูก่อนน่าจะเป็นตัวเป็นวางตัวข้างบนด้วยเอ้ยสร้างความเสียหายเป็น AOE ไม่ธรรมดานี้ วางประมาณตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะวางเริ่มต้นนะครับ damage ของพี่แกเนี่ยจะอยู่ที่20นะครับ speed อยู่ที่3แล้วก็รัศมีในการโจมตีนะครับจะอยู่ที่30ก็ถือว่ากว้างนะเหมาะกับการ เดี๋ยวต้องรอดู skill ก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่อง skill นะครับเราข้ามไปรัวๆเลยก็ได้เพื่อนๆมาดูการโจมตีเริ่มต้นของพี่แกนะ AOE ใช่ไหม ค่าความเสียหายเป็น AOE ผมตั้งเป็น last แล้วกัน โอเคเดี๋ยวนะเหมือนผมจะปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ปิดเอฟเฟกต์จริงด้วยลองเปิดสิ พี่แกก็จะยิงหนังสติ๊กน้อยๆของพี่แกหนังสติ๊กอันน้อยหรืออันใหญ่อันน้อยนี่พี่แกยังใช้อันน้อยอยู่นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าอัพไปเรื่อยๆเนี่ยพี่แกจะหยิบหนังสติ๊กอันเบลอเบเตอร์ของแกออกมาใช้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็มีตัวหลุดไปแล้วนะไม่สวยงามเลยนะไม่สวยงามเลยคือเอาจริงๆผมว่า damage มันเบาไปนะเบาไปจริงๆเลย20เอง เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันโผล่มาเริ่มต้นมันก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะมาที่40 30แล้วอ่ะยิงทีเดียวก็ไม่ตายอ่ะ เห็นไหม จินเบมาเริ่มต้นอยู่ที่40มาที่40ละ อ่ะ อัพขั้นแรกนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่500เลยเหรอโอ้งั้นผมวางบูมาฟาร์มเงินไปก่อนแล้วกันอ่ะช่วงนี้ก็จะเนิบๆไปก่อนนะครับจะพยายามไม่ตัดต่อมากนะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะปกติผมเองก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> ถ้าจะแบบตัดฟึบตัดฟึบเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเพื่อนๆด่าอีกว่าทำไมพี่ทำไม่รู้เรื่องเลยครับพี่ขอโทษพี่ขอโทษเลยครับน้องๆโอเคก็จะอัพไปเลยกัน ชนบ้านสั่นเลยครับหน้าสั่นเลย21หน่วย อันนี้ก็หลุดโอ้โหผมว่า มันไม่ค่อยโอเคเลยนะอุซปนายจะปล่อยให้หลุดแบบนี้ไม่ได้นะพวก โอเคมันอาจจะยังไม่โหดช่วงแรกนะครับอันนี้ก็ รอดูไปก่อนแล้วกันเผื่อว่าจะโหดช่วงหลังนะ หรือว่าไม่โหดสักช่วงเลยอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะอัพไปครับ อันนี้อาจจะไม่ได้มาโชว์แบบว่าเล่นด่านไกลๆนะครับแค่เอาแบบพื้นฐานแบบ basic basic เลยแล้วกันนะครับว่าอุซปเนี่ยจะสามารถดึงพลังการโจมตีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็คุณค่าเนี่ยดีหรือเปล่านะครับอันนี้จะแบบว่าไม่ได้เน้น wave เยอะนะ ก็เล่นแบบนี้แหละครับเนิบๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ผมว่าผมตัดฉากตอนที่ผมมีเงินอัพอุซปเลยดีกว่าเนาะ <laughs> อย่างน้อยๆตัดสักซีนนี้ออกก็ยังดีเนาะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็มีเงินพอสมควรแล้วน่าจะอัพอุซปได้เต็มอยู่มั้งคาดว่านะอัพที่ขั้นแรกนะครับปึ๊บไปอัพขั้นแรกอยู่ที่500นะครับพลังโจมตีของพี่แกนะครับก็จะเพิ่มมาเป็น35 speed ก็อยู่ที่3รัศมีการโจมตีก็เพิ่มมาแค่นิดเดียวเองนะดู เพิ่มมาแค่นิดเดียวนะครับคือด้วยความที่ประเดิมทีพี่แกยิงในระยะที่กว้างอยู่แล้วด้วยแหละ มันก็เลยไม่มีผลต่างกันเท่าไหร่อัพไปเรื่อยๆนะครับดูดิว่าจะมีพ็อปอะไรหรือเอฟเฟกต์อะไรเสริมเข้ามาหรือเปล่า อัพขั้น เมื่อสักครู่นี้อยู่ที่600หรอทำไมอัพมาแล้วถูกกว่าเดิม อัพไปเรื่อยครับโอเค อันนี้จะข้าม speed เลยแล้วกันอัพสุดเลยดีกว่าครับปึ๊บจะได้เห็นแบบชัดๆซึ่งพี่แกก็จะใช้หนังสติ๊กอันใหญ่แล้ว damage ของพี่แกนะครับจะอยู่ที่85เองเพื่อนๆ85รัศมีการโจมตีอยู่ที่49ถือว่ากว้างมากเลยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น AOE เหมือนเดิมนะครับว่ะรู้สึกเหมือนมันกว้างขึ้นมากเลยดูนะเหมือนพี่แกจะยิงกระสุนเพลิงอะไรของแกเนี่ยเห็นปะ เป็นกระสุนเพลิงเอ้ยใช้ได้อยู่เดี๋ยวมีตัวหลุดมีตัวหลุดโอ้โหหลุดไปเยอะเลยเมื่อกี้ หลุดไปเยอะเลยอันนี้มา save หน่อยสรุปคร่าวๆนะครับอุซปเนี่ยก็ถือว่า ถามว่าใช้ได้ไหมผมยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะ ดูพี่แกยิงไปปุ๊บ เฮ้ยมันเป็นติดสถานะหรือเปล่าเนี่ย ผมดูนะเหมือนติดสถานะเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นสถานะ ปุ๊บยิงบอลไฟไปนะฮะปั๊บ ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะอุซป เนี่ยดูหรือว่ามันตัวเดียวมันเลยเบาไปเอาผมจะลองแบบว่าอุซปเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมาเปรียบเทียบอุซปนะครับระหว่างที่แบบอัพ max แบบนี้แล้วนะครับกับเวอร์ชันที่แบบยังไม่อัพมาแบบชัดๆอีกทีนึงนะตอนแรกนะครับพี่แกเนี่ยจะมีพ็อปหนังกระติกแบบใหญ่ๆมาแล้วนะครับเวลาอัพ max แล้วเนี่ยอันนี้คือจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ speed เนี่ยจะลดลงมานะครับลดลงมาที่1วินะครับให้เร็วขึ้นนะครับรัศมีการโจมตีเพิ่มมาที่49ทำไมไม่เอา50ไม่เข้าใจนะครับหรือว่าเราต้องอัพเลเวลหรือเปล่าถึงจะเพิ่มขึ้น ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็น AOE แต่ไม่ถือว่าแรง คือไม่เน้นแรงครับ เน้นรัศมีที่กว้าง กว้างแบบกว้างมากเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ ผมน่าจะมีเงินอัพอุซปพอสมควรแล้ว จะลองอัพไปเลยนะครับ คือผมข้องใจกับการอัพมากเลย คือตอนแรกอยู่ที่500ถูกไหม500 600 400 คือราคาอัพก็กวนตีนแล้วเพื่อนๆดู แล้วก็ดีไป1,200เลย เออว่ะ งง อันนี้งงจัดนะฮะ ดู combo ยิง2ตัวนะเพื่อนๆ จะโหดขนาดไหน ปึ๊บ ปั๊บปั๊บสลับกันไป เออว่ะ ถือว่าใช้ได้ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะ ใช้ได้ แต่คือช่วงแรกๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะไม่โอเคนะเพื่อน ดูนะ อัพรัวๆเลย ตอนนี้แบบ4ตัวนะครับ4ตัวแล้วดูนะ ผมจะลองใช้แต่อุซปแล้วกัน ดูอุซปคือไอช่วงหลังนี้ต้องขอยอมรับนะฮะว่าเอาเอสเนี่ยมากันนะครับ เอสกันตัวหลุดเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้จะลองเน้นอุซปอย่างเดียวละ ดูซิว่าจะได้ขนาดไหนนะสำหรับอุซปโอ้โห เอาจริงๆ โอ้ยนี่ตรงนี้ยังพอมีเหลี่ยมอยู่ ผมว่าตรงนี้วางอุซปได้นะครับ วางอุซปได้แล้วก็ตั้งเป็นลานนะครับ แล้วก็อัพแบ็กไปเลยนะครับตรงนี้ถือว่าสร้างความเสียหายได้ดีอยู่นะครับ แล้วเราก็จะวางแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค โอเค ตั้งเป็นลาสนะครับลองเอาอุซปล้วนๆเลยนะ อุซปเวล1ล้วนๆเลย ดูซิว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็ wave 29จะหลุดมาเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้กดแบบว่า skip รัวๆนะครับเนี่ยอ่ะน่าจะประมาณ 30 ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตายที่ 30 พอดีเลยนะครับสำหรับการวางอุซปล้วนเลยเนี่ย อันนี้ต้องขอย้ำอีกทีนึงว่าวางอุซปล้วนเลย อันนี้แค่วางมาเพื่อทดสอบเฉยๆนะครับนี่อุซปล้วนเลยนะครับ8ตัวเดี๋ยวนะ เครื่องมีความกระตุกอ่ะ30 wave นะครับ แล้วก็จะตายที่ wave ที่ 30 ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดฉากนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยเลย เอ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องตัดหรอก <laughs> ผมว่าเอาให้ตายแบบชัวร์ๆเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเลยว่ามันตายจริงนะครับ โอเคนะครับ ผู้ที่ปิดเกมนี้ของเรานะครับ โอ้โห รุ่นที่ 4 ครับ ชนไปป้างครับ ยังไม่จบอีก ยังไม่ โอ้โห แตกแล้วครับ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับการรีวิวนะครับอุซปหรือเซงโงคิงเนี่ยก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ4ดาวนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ข้อดีก็คือเป็น AOE เท่านั้นเองนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับดูการประกอบการตัดสินใจไปนะครับว่าเอ้ย skill มันประมาณนี้มันพอกับที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมว่ามันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าถ้ามีเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวอื่นจะดีกว่านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย